เสียงนี่แหละ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจอหน้าหลอกล่อเจอหน้าหลอกล่อเจอหน้าหลอกล่อ
ครับแล้วแต่เจ้าแล้วครับ
เจ้าแล้ว
แล้วแต่เจ้าแล้วครับแล้วแต่เจ้าแล้วครับ
แล้วแต่เจ้าแล้ว
แล้วแต่เจ้าแล้วมาเขาฮอตพี่เอาเขาบอกเขา
เขาเดี๋ยวเขา
เอ้ย
อย่ามาท้า
เอออย่ามาท้า
อย่ามาท้าอย่ามาท้า
เฮ็ดเพียง
ไม่อย่ามาท้า
ไล่กินสองเหรอครับ
เฮ้ยคิดยังไง
เออไผเสียกิน
เฮ้ย
ไปกัน
เขาฮอตไม่ใช่อย่า
กินสองหมดแล้วเนาะ
เออ
บ่คิด
กินแล้วพี่โอ้โห
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจอหน้าหลอกล่อเจอหน้าหลอกล่อเจอหน้าหลอกล่อ
เฮ้ยอย่ามาคุยขาหนู
อืม
แม่นละ
กินปุ๊บปุ๊บเอ้ย
กิน
ยัง
ยังอยู่นี่
เต้นเต้น
ยังกินยังกินตัวไหนวะตัวนี้บ่ได้ต้องกินตัวนี้เอ้ยไม่มีซีเรียส
ซีเรียสบ่ซีเรียสก็แล้ว
ไม่มีซีเรียสครับเดี๋ยวของข่อยดีกว่า
อยากกินสอง
เอาเพิ่นกินสองเขาฮอตเด้
โอ้ย
เอาเข้าไปเอาไปเต้น
ป่านนั้นยังแพ้อยู่
กล้าเข้าบ่นี่กล้าเข้าบ่นี่
คนที่ย่านวัว
ไม่มีตัวอย่าง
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 แพ้แล้วก็เหรอ
ไม่มีตัวอย่าง
เอา
ไม่มีตัวอย่าง
ไป
ไม่มีตัวอย่างไม่มีตัวอย่างอย่าไปนับ
อย่าไป
อย่าไปนับ
เจอ
ไม่นับ
คำนี้นะอย่า
ห้ามกูดอกเก่งมึงห้ามเล่าหูประเภทย่างหั่น
อยากจะคุยมาด้วย
ไม่อยากคุย
เข้ามา
ไม่อยากคุยต้องเจอก็ไม่เสียไม่อยากคุยอะคำนี้
เขา
เข้ามา
ค่อยก็ที่ย่านของค่อยเขาอีเหี้ย
เอา
ท่าเจ้าท่าไผเจ้าท่าไผเนี่ย
เฮ้ย
ที่ไปใส่ไม่มีตัวอย่าง เอาได้ตัวนี้ได้ตัวนี้
ได้
ไปสันไม่มีตัวอย่าง
ไป ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง
อย่าเห็นเราข้างหลายอย่าเห็นเราข้างหลายอย่าเห็นเราข้างหลาย
ตัวอย่าง
เปิดเดี๋ยวเราติดต่อเขา
ไม่มีตัวอย่าง
ให้เราต่อรถเราสิกล้าต่อเสยเราสิเบิดตัวอย่าง
บ่ต่อ
สิบ่ต่อเจ้าสิไปใส่ลงมา
เจ้าสิไปเจ้าเราแล้วเนาะ
เออเออ
เอา
เอา
ยัง
เออ
ค่อยกินแล้วเนาะ
เอาก็ให้กิน
ค่อยฟรีอีกแล้วเนาะ
ฟรีอยู่ใส่บ่บ่กิน
โอ้โหโอ้โหโอ้เออ
ไปฮอด
มาเพีย
ไปตีคนไหนมา
ไปไป
ฟังก็ฮอตแล้วบา
ไป
ไป
เฮ็ดเพียง
กินแล้วเนาะ
กินนี่
เอ้ย
โอ้ยก็ว่าบ่คิดเนาะลุงเอ้ยคือซื่อบื้อแท้เนาะ
กินแล้วเนาะ
เอาเบิ่งเด้อบาดนี่1 2บาดนี่เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยออกเลยมัน
ของบาดนี่เอาเอา
ออกเลยมัน
ของข่อยครับของข่อย
ของเจ้า
ครับ
จับกิน
อย่าประพฤติ
อย่าประพฤติ
นี่นี่นี่
จับกินตัวนี้
เท่านั้นแล้วเนาะ
เออเราอ่านเกมมาแล้ว
เอ้ย
จังได้กับวี่ตัวเนี่ย
พี่
นี่สะบัดหัวเหรอ
โอ้ยความ
เอา เนี่ย
เฮ็ดเพียง
ไม่มีปัญหา
เฮ็ดเพียง
ไม่มีปัญหาความ
แล้วแต่เจ้า
เฮ้ยเอาสิปุ๊บปุ๊บพุ่นเห็นบ่
ที่เด้
จับกิน
จับกินดิห้อง
เฮ็ดเพียงคือเต้นยอมแท้ ไปเข้าฮอตผู้เหลียว
เสมอเสมอเสมอ
บ่เหมือ
เหมือบ่เหมือเจ้าแพ้ละเหมือวาวรวบไปไงเหมือ
เหมือ
บ่เหมือเอา
เหมือ
เขาสูงกว่าเอาเออ
ไปยังอ่ะ
ไป
บืนอยู่
ไปนี่เลยเนาะ
ขาฮอตตัวพญายไปจับมึงนั่น
เจ้าแพ้เขาก็บอกให้ฟาวเสมอ
มีปีกบ่นี่โอ้ย
เสมอได้ก็บอกให้เสมอบ่เสมอ
อย่ายิง
ยอมแพ้แล้วก็บอกให้จับตั้งแต่แรกด้วย
ตานี่
พูดเหรอ อย่าคิดว่าจะ
บ่ภูมิใจได้ชนะแบบ
ถือมือ อ๊บอ๊บ
ขอให้ปากฟ้าใหม่
วางได้กับพ่อใหญ่เก่งขานอก
เก่งขานอกนี่เลยนี่
มือเต้าบ่ได้จัดว่ะ
กระหักเลือดบ่ได้ไปอ้วกมาเลือดแดงปากปากแดงเลยนะ
โอ้ย
กิน
เฮ็ดบาปแล้วพ่อมื้อเช้าน่ะ
เอ้ยเฮ็ดก็อ้อยไว้ก่อนนะ
แพ้เขาอีกว่ะ
พูดเขา จะไปใส่แล้วนั่นน่ะ
ความตกช่วงเนี่ย
ตรงไหนเพื่อนน่ะ พูดน่ะเห็นว่า พูดน่ะเขาสิรอดกินสองเจ๋งความตกจังได๋เลยนี่
ถาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
พูดน่ะ พูดน่ะเจ๋ง
ถาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
เข้ามา
ความตกว่ะช่วงเนี่ย
เขาฮอดพูดเห็นบ่
พูด
เยอะสาม
พูดไร
สามสามสาม
โว้ได้การกันเลยว่า
กินฟรี ฟรีเลยนี่
แม่ความตกยังได้ดิ
เฮ้ย
เอ้ย เสียงนี่แหละ
ว่าผู้ใหญ่ชนะมากก็บอกเนี่ยบักเสือเลี้ยงตัวมาเลย
เออไอ้เสือเขาไปเลย บุรตาเลย
เดี๋ยวนอน
อ่อนๆกับตรงร่องละ
มื้อเช้านี่ก็แพ้อยู่ไหม
เลี้ยงหน้ามาเลย
อย่าเก่งบอกมู่เป็นบ้าไปไง
ตาแรกตาแรกตาแรก
บอกแล้ว บอกมู่อย่าเก่ง
ตาแรกอย่าคุยอย่า
อย่าเก่งย้ำบอกมู่
อย่าคุยนะตาแรกเนี่ย ที่จะของตาแรกท่านว่า
เขาฮัด เขาฮัด
เขาก็แย่สองตัวพี่ใหญ่
แย่สองก็กินไปแล้วเนาะ
สองเขามุมเหมาแล้ว
บ่อย่างไรเนาะ
แย่สองเขามุมนั่นน่ะ
ปุ๊บไปสองเขาโลด
มิจีรีตาเนี่ย
เฮ้ยนั่นเลยเห็นป่ะ มันเอาหัวทั่วนี่แค่เจ้าอยู่ก็ได้เนาะ
แต่ตำนี้ก็ยัง
เอ้ยยังโกงกันอยู่ไหม
เอาไอ้เบิด
ไว้หมด
เอาไอ้เบิดแล้ว
โอ้ยนี่ก็โกงคือเราแย่โกงเราเนาะแย่โกงเมื่อกี้น่ะกวาดกวาด
คือที่มาโกงกันอยู่
กวาดบ่ได้มันต้องจับออกที่ว่าโตที่โตเนาะแม่
เอาโลด
เขาฮอตอีก
เขาโลดเจ้าสิคิดว่าเจ้าสิเขาได้เหรอ
บ่เข้าบ่ฮอดอ่ะ
บ่เข้า บ่อยากซีเรียส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พุ่น เห็นบ่
อ่านไว้
เฮ้ย
เข้าเลย เข้าเลย
เข้าเลยบ่
เข้าเลย เข้าจังไดก็ตายพ่อใหญ่ อย่าเพิ่งเข้า
อย่าเพิ่งเข้า บ่เข้า
บ่เข้า
ไปอัดไว้อีกบาดเนี่ย
ไปเข้า
ร้อนในเลย อ้วกแตกเลย
เอามาอัดไว้อีก ยันตั้งเนี่ย
ไล่กินโลด
เอาอ้วกเป็นเลือด
เออ ไล่กินเนาะ
ไง คันว่าแพ้เนี่ยบ่ได้เด้เนี่ย โกงหยิบหมาก
อย่า อย่า
อย่า
อย่า อย่า
ย่านยังไงนี่
เฮ้ย
โอ้ย นี่
กิน
เอาตัวนั้นฟรีอีกเด้น่ะ กินแม่
กิน กิน เดี๋ยวเขาหักขา
กิน
กินบ่
คือเงียบแท้บัดเนี่ย
อ๋อ เขาบ่ทันฮอดไปเลย
ฮอดหงายสองตัวนั่นน่ะ
แม่นดอกพ่อใหญ่เขาโกงเนี่ย จับกวาดหมากเจ้าสองอันนั่นน่ะ
มันช่วยตรงนี้เหรอ
ยังไปต่ออีกอยู่
ยังมาจับเราที่หลังเนี่ย จับ
อย่ากวาดนะ บอกเลยพ่อใหญ่ อย่ากวาด อย่ากวาด จับออกทีละตัวตัวเลย
ไปน้ำขุ่นเลย
มันช่วยเหมือนกันนะ ไป
ไปน้ำขุ่นเลย
เงียบๆ บ่อยากอายเว้า
บ่อายว่ามันจับคือกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวมันอยู่รวมยาบาดบางทีที่หารุ่นน่ะ หามีเลยเหรอ
ไป
มา
ไปกินแล้วเนาะ พูดเหรอ อย่าคิดว่าจะ
เอาอีก
บ่ภูมิใจได้ชนะแบบ
ซื่อบื้อ อ๊บ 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 โอ้
บ่แม่น เข้าฮอด เข้าฮอด
เข้าฮอด แต่จักสิลาวของไผออกกันเนาะ
กักไปก่อน ตัวนึง เออ
กักไว้เฮ้ย
ที่หยังนี่ คือเต้นยอมแท้
มันกินเราที่ล่ะ
กินที่ล่ะ ทางใด
เฮ้ย เฮ้ย กินทางนี้
ทางใด เอาทางใด เอา
เอาทางไหน เอา
ทางใด เอา คิดดีๆ
ทางนี้
ซื่อบื้อแท้เนาะ
ซื่อบื้อแท้เนาะ
นี่หยัง นี่แล้ว เอาทีละ
เอาทีละ
เดินได้แต่ว่าข้างฮอดเลย ข้างฮอดเลย
เอา จังม่วน เอา ซื่อบื้อนี่ มาเต้น เต้น
เอา
คือฟ้าวแท้ล่ะพ่อใหญ่ หนี
หนี
เข้าฮอด
เข้าฮอด
แพ้แล้วพ่อใหญ่
ไปกินรถแล้ว ที่ไปที่ไหน
อีกแล้ว อย่าคุยแม่พ่อใหญ่
เป็นอะไร
อย่าคุย อย่าคุย
บ่เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
โอ้ย ให้ชนะนี่
นั่น
เนี่ย
เขาฮอดก่อน
คนชนะเลยบ่ภูมิใจให้ชนะแน่บ่นะ